ห้ามยอมแพ้
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ว่าทุ่มมาตรงมาแต่งองเยื้องกายอยากรักกันเอาเรียกได้ไหมไม่ดูของดี ว่าเราหนาวว่าพอมายามราตรียายลำโซเพก็ออกมาที่ทันรัก ว่าต้องเกินก็ต้องมา ทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิวะ
ลำไยไหทองคำถึงกับอึ้งเมื่อเจอหนูน้อยโชว์ลีลาเต้นชนิดที่ว่าแดนเซอร์ยังอาย เราไปติดตามคลิปเหตุการณ์นี้กัน
ห้ามยอมแพ้
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จ้าพอดี ว่าทุ่มมาตรงมาแต่งองเยื้องกายอยากรักกันเอาเรียกได้ไหมไม่ดูของดี ว่าเราหนาวว่าพอมายามราตรียายลำโซเพก็ออกมาที่ทันรัก ชีวิตยายลำนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังจะเล่าความหลังยังจำเก็บอยู่โดนนักเก็บงำมาหลายปี
โอ้โห
ว่าต้องเกินก็ต้องมา ทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี ว่าอยากจะอย่าสายเอวก็ดีซ้ายดีขวาดีได้คือละกีกันนะ
ดูแล้วต้องยอมรับลีลาร้ายกาจเต้นได้ทุกแนวทุกจังหวะทุกส่วนขยับได้อย่างตราตรึง จนลำไยไหทองคำต้องเชิญขึ้นไปบนเวที เราไปติดตามคลิปนี้กันต่อ รับรองว่าดูแล้วอยากลุกแดนเลย
เตรียมตัว เฮ้ย เนี่ย เสียวเลยอ่ะ
สุดว่ะ
อ่ะ อ่ะ โอ้ ป้าอายเลย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห เพื่อนฉันคนนี้นะชื่ออีเมอาหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว
เนี่ย
เอาละคืนนี้มีสตุ้มหลิงแน่ๆเชียว
ฉันเอาไปเล่าบัลลันบัลลันตันตันมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนอันเราต้องทำยังไง
ยังไงยังไง
ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย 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 มันต้องอย่างนี้สิวะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ